สวัสดีเช้านี้เขาสวนกวางขอนแก่น บรรยากาศบ้านนอกก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะหญิง ฉันก็ตื่นแต่เช้าเพื่อสิมาใส่บาตรหญิง ถ้าเบิ่งลูกฉันเดมือขอขนมนำสังกะรีวัด โอ้ย จะแม่นมันมึนได้ไผหญิง อันดำๆนี่บ่แม่นโตหนูเด้หญิง บาง พวกเธอรู้จักบางบ่ มันคือหนูแต่มันบ่แม่นหนูน่ะหญิง ของแซ่บเลยฉันบอกเลยสัตว์ป่านี่ฉันบ่กินแต่ฤาษีเด้เธอ นอกนั้นกินเบิด <laughs> ฉันก็รับหน้าที่หาผักหมี่สี่ใบเสร็จแล้วก็มานั่งกินพร้อมหน้าพร้อมตากันหญิง อุ้ยบอกเลยว่าแซ่บ และนี่อีกอย่างลาบเลือดของโปรดฉันเลยหญิง ซัดเข้าไปคำใหญ่ๆเลยจ้า อุ้ยเนื้อบ้านเฮานี่หญิง มันทั้งเหม็นสาบ มันทั้งแซ่บทั้งหวาน เสร็จแล้วกินข้าวแล้วเฮาก็มากินของหวาน นี่คือของหวานที่ไม่ต้องซื้อจ้า บ้านเราปลูกเอง ปลูกพร้อมขายพร้อมกินพร้อม เสร็จแล้วก็พาบักดำๆน้อยๆนี่เข้าในเมือง เพื่อสิไปตรวจสภาพต่อภาษีมัน เพราะมันเจ็ดแปดปีแล้วหญิง มาฮอดแล้วก็มารอพนักงานเขาเช็คนั่นโน่นนี่ นี่ส่วนพ่อกับลูกก็นั่งเล่นกันอยู่นี่นั่งเฟียกันอยู่หญิง เธอเบิ่งดู คือกันเนาะ คือกันแฮงสิคือกันจั่งใดฉันบ่ได้ว่าดอก แต่ก็เกรงใจคนอุ้มท้องมาในหญิง โอ้ยฉันสูน เสร็จแล้วก็พานางมาย่างห้างจักหน้อยหนึ่ง เสร็จแล้วก็พานางมาซื้อตุ๊กตาที่นางอยากได้ พูดถึงก็สิซื้อให้อยู่นั่นล่ะหญิง แต่พ่อมันน่ะถามนั่นโน่นนี่ ถามอยู่นั่นล่ะ เป็นหยังคืออยากได้ อยากได้แล้วเอาไปเฮ็ดประโยชน์อิหยังนั่นโน่นนี่ หญิงเด็กน้อยห้าขวบ ถามจนลูกบ่อยากได้ เสร็จแล้วก็มาทำธุรกรรมอยู่ธนาคารนิดนึง แล้วแล้วก็พากันกลับบ้านบัดนี้ ตกแลงมาหญิงมีปาร์ตี้เล็กๆของครอบครัวก็เอิ้นญาติพี่น้องมากินปลาเผาบักหอยแครงฉลองวันเกิดฉันน่ะล่ะหญิงนิดหน่อย ผู้เฒ่าก็ม่วนเด็กน้อยก็ม่วนเฮฮาปาร์ตี้กันตามประสาบ้านเฮาหญิงตั้งวงกินเหล้าฮ้องกากกากโอ้มีความสุขหลายเธอ นี่หญิงน้องสาวแม่ย่าฉันนางก็ใจดีใจดีหญิงว่าแต่อยากได้หยังนางก็หามาฝากมาต้อนฉันได้หญิง หลังจากนั้นก็ได้เวลาเป่าเค้กหญิงกลับไประยองรอบนี้ยาลดความอ้วนต้องเข้าแล้วล่ะหญิง โอ้ยฉันกินข้าวแซ่บแฮงกินข้าวมื้อละสี่คาบกินอิหยังก็แซ่บเด้หญิง แต่ก็ซ่ามันเถาะหญิง เดี๋ยวจั่งลดตอนนี้ตักตวงความสุขไว้หลายๆก่อน